ใช่
วันนี้เอา
คนก็มาดู
โชว์
พี่แต่เคยดูเออ
ใช่หนูก็ดูโชว์อยู่ที่
เมื่อก่อนพี่เต๋ยพักโรงแรมที่มันมีที่กระโดดลงมาน่ะจำอ่ะจำ
อ๋อมันอะไรเวน่านั่นหรือเปล่า
ก็ไม่ไกลนะแต่เดินมากันนะ
อือหือ
แล้วมันก็มีร้านไทยอยู่ฝั่งนู้นนะ
อ่าก็ไกลอยู่นะ
อันนี้คือห้องของเรานะคะ มีสอง queen นะคะสองเตียงนะคะ เลือกเอาค่ะอยากนอนห้องไหน นี่เลยห้อง connect กันนะคะ สุดสุดตรงนี้ อันนะอันนะอันนะชอบกระจก อันนี้โอ้โหห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำค่ะแม่ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ว้าว สวยมาก ไปไปเบิ่งสาวๆ เดี๋ยว yeah okay
ใครจะถ่ายรูปแล้ว เอามาถ่ายรูปไปเปิดไฟแม่จะได้สว่าง
เออเออเปิดเปิดเปิดไปดูกัน
เขาให้น้ำเลยกี่ขวด
เฮ้ยเรามีเขามีไอซ์นะ
ไม่ใช่
เออเดี๋ยวเราไปเอาไอ้มันโอ้
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปเหรอหน้าจืดชื่นเหมือนคนเพลียยังไม่รู้เฮ้ยห้องน้ำต้องมาหาห้องน้ำนี่
ห้องน้ำสวยค่ะห้องน้ำได้ โอเค automatic นะจ๊ะ
ได้อยู่นะเนี่ย
ฉันหาไอ้สิ่งที่อันตราย
โอเค อย่าได้แม้แต่จับนะคะ
ไม่ไม่
เขาคิดกัน automatic แล้ว
มันต้องออกจับออกมาประมาณ5 วินาที
โอเค
ถ้าเราไม่วางคืนมันจะชาร์จ
โอเค right good ไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายให้มันตรงๆอ่ะ
นี่ไง
ตรงได้ตรงได้ตรงได้
เดี๋ยวเราต้องใส่เข้าไปด้วยนะเราต้องใส่อะไรนะอันนี้ด้วยนะ
เอาอีกรอบนึง
เออให้เขาถือก็ได้
เอาถือถือ
งานกว่าหนีบจะหน่อย
นี่แกพี่ไม่ได้เอานั้นมาแน่เลย
ลืมได้ไง
ป้าโอ้ตายโอ้ตายคือโอ้ไม่ได้เอาหนีบแบบกิ๊บมานะมีกิ๊บก่อน
ไป
เออกับโบมีแล้ว
เข้ากับชุดพอดีเลย
นั่งสวยๆอย่าแต่งดูเฮียเฮีย
เออ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pizza. Happy birthday to you.
Everybody, thank you, I love you all. Thank you.
มีความสุขมากๆนะคะสวยๆนะคะ เฮงเฮงรวยรวยสวยวันสวยคืน
สวย
สุขภาพแข็งแรงจ้า
โอเค
คนสูง
ถ่ายรูป
ไปข้างอ่ะโอเคโอเคอ่ะ
เดี๋ยวน้องอบก็มา
เป็นนางค่ะ
อยู่ตรงพี่ออมไปอยู่ตรงช่องตรงนั้นเออนั่นแหละเออนั่นแหละสองสามถ่ายหน่อย
อ้าว
เขาถ่ายรูปแล้วมาทำอะไร นู่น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 
หนึ่งสองสาม
แกชอบตั้งแกชอบตั้งแกไม่ชอบนอน
อ่ะหนึ่ง
ขอโทษค่ะ
หนึ่งสองสาม
พี่นิวต้องไม่ตัดรูปออกเยอะนะเพราะว่า
แล้วใครกดอะพี่นิว
พี่กดเองชิดไปพอจบ
โอเค
กดเมื่อไหร่
ถ่ายวิดีโอแล้วชีก็ไป capture เอา
capture เอา
โอ้ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะน่ะ
บอกให้ยิ้มหนึ่งสองสามนับในใจไง
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
โอเคจ้า happy let's go
Yes.
คนเห็นไหม เห็นไหมคะ นู่นเลย วิว สวยอ่ะ เป็นโรงแรมเป็น castle เพิ่งทุกคนเพิ่งออกมาจากตรงนั้นเองค่ะเพิ่งไปดูโชว์มาจากตรงนั้นเลยโอ้ตายแล้วผู้ชายโอ้หัวใจจะวาย หัวใจสิวายน้ำหมากเฮีย Oh my god โอ้โห ดูค่ะเขาค่ะเขาจะ โอ้สวยค่ะ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ นะ สวยมาก
ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ได้
เอาแอคสวยๆจ้ะ She's good good เอาน่าสวยแล้วเหรอคะ
Sorry
ใช่แล้วเรามาถึง
หลังจากเบิงโชว์เสร็จค่ะ หลังจากที่เราดูโชว์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปขึ้นรถบัสกลับไปที่โรงแรมนะคะ ทุกคน โอ้เหนื่อยมากเลย เห็นไหม โอ้โห นี่คือนะคะ นี่คือตึกตอนกลางคืนนะคะ แล้วฝั่งนี้นะคะ ว้าว ดูตึกดูตึก
ไอ้น้องมันยังยืนอยู่คนเดียวนะไอ้
ใครทำไมยืนทำไม นั่นไงมันเดินเดินมาแล้วนะ ลาสเวกัส ค่ะ ไปถึงโรงแรมแล้วค่ะ วันนี้ก็ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
เก่งเนาะทำเป็นน่ะ
<laughs> บาย